วันนี้มาฟังกันครับว่าระหว่างราศีกับลัคนาต่างกันอย่างไร และดูแบบไหนมันแม่นกว่ากัน มาครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน ผมคือ First ดูดวงให้เหนือดวงนะครับ เป็นนักโหราศาสตร์ แล้วก็เป็นนักพยากรณ์ด้วยไพ่พยากรณ์ครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องที่เรา เหมือนรู้กันอยู่แล้วอะนะครับ แต่วันนี้จะมาเจาะให้ชัดเจนมากขึ้น นั่นก็คือระหว่างราศีกับลัคนา เรามาเริ่มที่ราศีก่อนดีกว่าที่ทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ ราศีเนี่ยมันคือเรื่องของจังหวะเดือนที่เกิดนะฮะ เช่นคุณเกิดระหว่างวันที่เนี้ยกับวันที่เนี้ยในเดือนเนี้ยคุณเป็นคนราศีนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความกว้างครับ ซึ่งความกว้างเนี่ยมันก็เป็นหลัก 20 วัน 30 วันได้เลยนะครับ แต่เวลาดูเนี่ยเราจะต้องดูให้มันเจาะลึกกว่านั้น เพราะว่า คนเกิดราศีสมมติราศีพฤษภเนี่ย คนมีตั้งกี่พันล้านคน แล้วถ้าสมมติดวงพฤษภมันเปลี่ยน มันสมมติดวงตก คือมันต้องตกหมดทุกคนเลยไหม ก็ไม่ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราก็จะมีกฎมีเกณฑ์ในการหาคำตอบเรื่องนี้เพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของการใช้เวลาเกิดหรือเวลาตกฟากที่เรียกว่า ลัคนาครับ หรือจะเรียกเต็มๆเลยก็ได้นะว่าลัคนาราศีนะฮะ ลัคนาคืออะไรครับ ลัคนาก็คือ เวลาเกิด หรือคนสมัยก่อนเขาจะใช้คำว่าเวลาตกฟากนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะ มันไม่ได้สำคัญแค่เหมือนแบบแค่จำนวนชั่วโมงอะ มันสำคัญยันนาทีอะครับ รวมถึงสถานที่เกิดด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะไปดูดวงกับคนที่เป็นนักโหราศาสตร์ คุณจำเป็นจะต้องแจ้งข้อมูลตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมาก มากๆนะครับ มีลูกดวงบางคนนะ แบบมาดูดวงใช่ไหมคือมันจะมีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ที่มันจะมีข่าวแบบขโมยดวงเนี่ย เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดไปทำอย่างงู้นอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีลูกดวงบางคนที่เหมือนแบบเขาแพนิคเขากังวลนะฮะ แล้วอยากดูดวงโหราศาสตร์ <laughs> ก็มาดู แล้วก็แบบต้องใช้เวลาเกิดด้วยเหรอคะ เขาก็เหมือนแบบ ก็มีบอกตรงๆเลยนะ คือไปฟังเรื่องนี้มาแล้วมันกลัวกังวล ผมก็จะบอกแบบนี้ครับว่า ถ้าคุณเลือกที่จะมาดูดวงโหราศาสตร์แล้ว ยังไงมันก็ต้องใช้ มันหาวิธีอื่นไม่ได้ครับ มันไม่ใช่แบบเจ็ดตัวเก้าฐานไงที่ เอ้ย คุณไม่มีเวลาเกิดชัดเจน แต่คุณก็ดูดวงได้ แต่นี่มันคือโหราศาสตร์อ่ะ มันต้องใช้ มันจำเป็นมากๆ คะยั้นคะยอเลยแบบ มันจำเป็นมากๆ เขย่าตัว <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้นะ ต้องให้จริงๆ ให้สถานที่เกิดด้วยก็ได้ เพราะว่า เวลามันจะมี time zone ถูกต้องไหม time zone เนี้ย สมมติกรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีการหักลบเวลา ถ้าจำไม่ผิดเป็น 18 นาทีมั้ง เป็นการลบเวลาไป 18 นาที เพื่อให้หา เวลาที่มันถูกต้องที่สุดของ time zone นั้นๆ เพื่อที่จะได้เป็นลัคนาที่มันชัดเจนสุดๆ เนี่ยครับ มันเลยคือเรื่องของความสำคัญมากๆ ของลัคนานะ ความชัดเจนทั้งเวลาทั้งสถานที่เกิดนะครับ แล้วก็ลัคนาเนี่ย ถามว่าราศีกับลัคนาอันไหนมันดูดวง แล้วมันแม่นกว่ากัน ผมตอบเต็มเปาเลยครับ ยังไงมันก็ต้องเป็นลัคนาอยู่แล้ว เพราะลัคนามันคือเวลาเกิด มันเอามาวางในเรื่องของภพเรือนนะครับ ภพเรือนของโหราศาสตร์เนี่ยเรารู้กันว่ามันมี 12 ภพเรือน ตัวตน ผมแปลเป็นไทยนะ ตัวตน เงิน สังคม เพื่อนฝูง ครอบครัว บริวาร บุตร ศัตรูอุปสรรค ความรักคู่ครอง สุขภาพนะครับ สุขภาพ แล้วก็ การ ความเจริญรุ่งเรือง การงาน โชคลาภ แล้วก็ความเสื่อมเสีย ก็คือวาง 12 ภพเรือนอันเนี้ย เนี่ยแหละ ลัคนามันเลยเป็นความสำคัญ คือผิดนิดเดียว โลกเปลี่ยนเลยเหมือนกันนะครับ <laughs> เราหาลัคนาผิดปุ๊บ ทุกอย่างมันจะ หายไปเลย คือแบบดูไปอาจจะไม่ค่อยแม่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นลัคนาสำคัญมากนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่รู้เวลาเกิดที่ชัดเจน คือบางคนเขาไม่ได้ไปแจ้งเกิดตามเวลาเกิดเงี้ย มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนถูกต้องไหมครับ เวลาไปดูที่ไหนมันก็ไม่แม่น ก็เพราะว่าเวลาเกิดมันไม่ตรง บางทีเกิดก่อนนะ แต่ไปแจ้งเกิดช้าอย่างเงี้ย บางคนจำเวลาเกิดไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วมันต้องทำยังไงวะ บอกเลยครับ เรื่องนี้แก้ปัญหาได้ครับ ด้วยการที่เราก็ต้องไปปรึกษานักโหราศาสตร์นี่แหละ ว่าตัวเองอ่ะไม่รู้ลัคนา ไม่รู้เวลาเกิดตัวเอง แล้วเราจะต้องดูดวงด้วยลัคนาราศีอะไรกันแน่ ใช่ไหม ทีเนี้ย เวลาเราไปถามโหรแบบเนี้ย เขาก็จะขอข้อมูลเราครับ เช่น วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดไม่ชัดเจนไม่เป็นไร บางทีก็จะรู้ว่า เอ้ย เกิดช่วงเช้านะ แต่เช้ากี่โมงไม่รู้ เกิดช่วงมืดนะ มืดกี่โมงไม่รู้ อันเนี้ยนักโหรเขาก็ต้องไปเจาะเอาครับว่า มันเป็นเมื่อไหร่กันแน่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ พวกข้อมูลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น สุขภาพ การงาน ความรัก หรือพื้นเพนิสัยอะไรเงี้ย เป็นยังไงอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบก็ต้องบอกให้ละเอียดครับ เพื่อที่หมอดูจะได้เอามาวางลัคนาให้ได้ถูกต้องมากที่สุดนั่นเอง และนี่คือความสำคัญของลัคนาของเวลาเกิดนะครับ คือเหมือนมาเพื่ออวยว่าเวลาจะดูดวง ขอร้อง please ได้โปรดดูลัคนาเถอะครับ <laughs> แต่เวลาไปดูดวงแบบออนไลน์เงี้ย เอ้ย ราศีทั้ง 12 ราศีเป็นยังไงบ้างเงี้ย เราดูได้นะ แต่เราให้ดูด้วยการยึดลัคนาเป็นหลักนะครับ สมมุติยกตัวอย่างตัวเอง ผมเนี่ยเป็นคนเกิดวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ราศีของผมคือตุล แม้ว่าจะเป็นพฤศจิกายนก็ตามนะ แต่เป็นตุลนะครับ เพราะว่าเป็นการเกิดแบบต้นเดือน แล้วก็เรื่องของลัคนาเวลาเกิดของผมจะอยู่ใน ลัคนาราศีมิถุนครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูดวงเราต้องดูที่ไหนก่อน หรือดูที่ไหนเป็นหลักครับ ถูกต้องครับ มันต้องดูมิถุนก่อน เพราะว่ามิถุนคือลัคนานะครับ ลัคนาเนี่ยเราใช้ดูกันถึง 80% เลยนะ แล้วก็ค่อยไปดูราศีอีก 20% เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมี แก็บเชื่อมโยงหน่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ แกดแพดเหรอ แกดแพดเชื่อมโยง แก็บเชื่อมโยง อะไรสักอย่าง คือเราต้องเชื่อมกันให้ได้อะ ระหว่างสมมตินะครับ ผมเกิดมิถุน แล้วผมไปดูดวงแบบออนไลน์ ว่า เฮ้ย คนเกิดมิถุน การงานในช่วงเดือนนี้จะมีปัญหาเข้ามาให้เกิดเรื่องความวุ่นวายเกี่ยวกับเพื่อนฝูง คนที่เราต้องร่วมงานด้วย แต่ไปอ่านของตุล การงานมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีความรักและความเอ็นดูกับคุณ ทีเนี้ยเราต้องเอามาประกอบกันให้ได้ครับ อย่างของมิถุนเนี่ย โอเค การงานมีปัญหาเพราะเพื่อนร่วมงาน เฮ้ย แสดงว่ายังไงมันก็มีปัญหาเพราะเพื่อนร่วมงานแน่นอนเลยอะไรแบบนี้ แต่ของตุลที่เป็นการงานจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เอ้ย เราก็เอามาประกอบกัน แสดงว่า เฮ้ย มันก็มีปัญหาเรื่องเพื่อนแหละ เพื่อนที่ทำงาน คนร่วมงาน แต่เราก็ยังมีเนี่ยของตุลเนี่ยก็มาคอยประคับประคองอยู่นะ แม้ว่าจะเป็นแบบ 20% ก็ตาม เห็นไหมครับ คือมันต้องมาเชื่อมโยงกันให้ได้ เอากันให้อยู่นะ ไม่งั้นเราอาจจะหลงได้ว่า เอ้ย ต้องไปดูอันไหนแล้วทำไมมันไม่ตรงเลยเนี่ย นะครับ นี่แหละคือความสำคัญครับ บางคนมีบ่อยครับที่เวลาเราไป คือผมดูดวงอะเนาะ ลูกดวงมาปุ๊บก็จะมีความแบบ เหมือนเขาอาจจะไม่เข้าใจอ่ะ เขาอาจจะไม่เข้าใจ เข้าใจว่าตัวเองเกิดในราศีนี้ แต่ไม่ได้เกิดในลัคนานี้อะไรเงี้ย เราก็ต้องมีหน้าที่ให้ความเข้าใจเขาว่า เอ้ย คือใช่ครับ คุณเป็นคนเกิดในราศีพฤษภจริงๆนะ แต่ในเวลาเกิดอะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หมอดูใช้ดูมากที่สุดอะ คุณเกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับ แล้วเวลาดูดวงก็ให้ยึดของสิงห์เป็นหลักนะ เพื่อที่มันจะได้มีความแม่นมากที่สุดนั่นเอง นี่ครับ คือลัคนากับราศี หวังว่าคนที่ได้ฟังคลิปนี้จะมีความเข้าใจในเรื่องดวงชะตาของลัคนาราศีมากขึ้นนะครับ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรถามได้นะครับ ผมยังไม่ได้พูดในเรื่องของคนที่มีราศีก้ำกึ่ง เหมือนแบบ ไปดูของตะวันตกเป็นกรกฎ ไปดูของไทยเป็นสิงห์อะไรเงี้ย มีเหมือนกัน แล้วจะต้องดูยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้าให้นะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็เพิ่งคิดชื่อรายการได้เมื่อกี้เลย ขอตั้งชื่อรายการเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ความรู้อย่างนี้ไว้ว่ารายการธรรมดวงครับ เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของดวงชะตานั่นเองครับ บ๊ายบาย